ความสมบูรณ์ของใบในการไหลของเขานะครับ ถ้าจะเป็นลักษณะถ้าสมบูรณ์มากๆเนี่ยครับ ก็แตกเป็นหางกระรอกแบบนี้ แล้วก็มีฝักดาบเห็นไหมครับ มี สองสาม คู่แบบนี้ แล้วก็มีการไหลแบบนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว ระบบรากค่อนข้างเดินดี จากเดิมทีที่เราเคยบอกมันจะแตกทีละนิ้ว แล้วก็ระดับคืบนะครับ อันนี้จะใกล้ๆศอกละ จะไม้ไม้ของของพี่ด่วนนะครับ พี่ด่วนนั้นจะไหลทีละเป็นศอกเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือถือว่าใช้ได้สำหรับต้นเล็กที่ใส่ปุ๋ยถึงแล้วพอเนี่ยจะออกรอบต้นในลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ถ้าต้นใหญ่ที่ยังดูใบอั้นๆแสดงว่าปุ๋ยอาจจะยังไม่พอนะครับ ชุดนี้จะเล็กกว่าพวกนิดนึง แล้วก็ถ้าใส่ปุ๋ยในปริมาณเท่ากันเนี่ยเห็นไหมครับ ชุดใบก็จะค่อนข้างใหญ่ ชุดใบใหม่ใหญ่มากนะครับ จากที่มันขยายตัวออกมาตรงนี้ ช่อนี้จะดูสัญ- สัญญาณออกมาเลยครับ สีจะแบบนี้ต่างกันเลย อันนี้คือทดสอบความสมบูรณ์เนี่ยก็ดูในลักษณะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ออกมาไหลๆมาเป็นประมาณฟุตหนึ่งได้ ส่วนด้านบนนะด้านบนก็จะไปอยู่ประมาณสองฟุตได้ ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้โอเคครับ ถือว่ารากเดินดี แล้วก็ปุ๋ยถึง แล้วก็ยิ่งถ้าฉีดสมบูรณ์ ฉีดตัวสูตรหนึ่งด้วยก็จะยิ่งไหลแบบนี้ ไหลด้วยแล้วก็หนาด้วยนะครับ เดี๋ยวชุดนี้พอใบเริ่มเต็มที่แล้วลองมากำใบตรงชุดนี้อีกทีหนึ่ง ถ้าหนาก็ถือว่าเนี่ยอันนี้จำเบื้องต้นก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้แล้วนะครับ